ก.ล.ต.เป็นหน่วยงานกำกับดูแลตลาดทุนให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อน ยกระดับ ESG ในตลาดทุนไทย สร้างตลาดทุนดิจิทัลอย่างยั่งยืน เชื่อมโยงกับแผนระดับชาติ แผนระดับรอง และแผนพัฒนาตลาดทุนไทย มุ่งดำเนินการด้านการจัดการความยั่งยืนในมิติสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งภายในและภายนอกองค์กร ดำเนินงานด้านธรรมาภิบาล สร้างคนดี ก่อให้เกิดกลุ่ม Change Agent ส่งเสริมคนเก่ง คนกล้า ขับเคลื่อนผลงานด้วยองค์กรนวัตกรรม
ในความคิดของผมนะครับก็คือเป็นการที่เรามีชีวิตอยู่และเรามีประโยชน์กับคนอื่น ปัจจุบันเป็นประธานชมรมอาสาพัฒนาชุมชนและสิ่งแวดล้อมครับด้วยอานุภาพของพลังความดีเนี่ยเป็นการส่งต่อแล้วสักวันหนึ่งที่เขามีโอกาสเขาก็จะกลับมาทำสิ่งดีๆเหล่านั้นให้กับเราในสังคมต่อไปครับ
ในส่วนของคนเก่งคือเก่งอย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหมครับผมคิดว่าต้องเป็นคนดีด้วยในส่วนของคนที่จะคิดค้นนวัตกรรมเนี่ยเราอยากทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมแล้วก็พยายามนำเทคโนโลยีไปใช้ไปในทิศทางที่ถูกที่ดีครับก็จะมีประโยชน์ต่อคนหมู่มากแล้วก็ประเทศชาติ
สำนักงานก.ล.ต.เนี่ยสนับสนุนการนำนวัตกรรมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการทำงาน เพื่อปรับปรุงและก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน สุดท้ายเราก็จะส่งมอบบริการที่ดีให้กับประชาชนได้
ความกล้าอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันท้าทายตัวเราเนี่ยคือการกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงในการทำอะไรบางอย่าง ซึ่งการกล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยเรามองว่ามันอาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แตกต่างได้ โครงการเทล้างทิ้งวิภาวดีไม่มีขยะค่ะ จุดเริ่มต้นแรกเลยที่เรารู้สึกว่าเราเห็นเนี่ยคือผู้เข้าร่วมโครงการด้วยกันของเราเนี่ยค่ะก็มีการเริ่มปรับเปลี่ยนหันมาใส่ใจ แล้วก็ตระหนักที่จะจัดการขยะมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ผลการดำเนินงานขององค์กรนำมาสู่การได้รับรางวัลเกียรติยศ องค์กรคนดี ประจำปี 2566
สำนักงานก.ล.ต.มีความภูมิใจและดีใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้รับเกียรติคัดเลือกเป็นหนึ่งในองค์กรคนดี สิ่งที่สำคัญดิฉันเองร่วมทำงานกับพี่ๆน้องๆสำนักงานก.ล.ต.โดยหลักคิดการมีส่วนร่วม ตามหลักที่เรียกว่า We are the team ที่สำคัญเราสนับสนุนส่งเสริมเปิดพื้นที่ให้ทุกคนร่วมแสดงความเห็นข้อเสนอแนะใหม่ๆทั้งนี้เพื่อทำให้ประสิทธิภาพประสิทธิผลเกิดขึ้นกับองค์กรและที่สำคัญคือส่งมอบการให้การบริการ การพัฒนาตลาดทุนคุ้มครองผู้ลงทุนในระดับที่ดียิ่งขึ้นต่อๆไป
Tone from the top เนี่ยค่ะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยทำให้ตัวบริษัทเนี่ยค่ะมีกรอบมี culture ที่จะนำพาองค์กรเนี่ยค่ะให้ดำเนินธุรกิจที่คำนึงถึง E S และก็ G แล้วก็พอทำได้ก็จะรายงานแล้วก็เปิดเผยได้ค่ะ มันก็เป็นอะไรที่เป็นตัวขับเคลื่อนในลักษณะเดียวกันค่ะพอมัน tone from the top culture ขององค์กรมา เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ พนักงานทุกคนก็จะมีความรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งแหละที่จะทำให้ธุรกิจเราเนี่ยสามารถสร้างสังคมคนดี คนเก่งคนกล้าได้ มันก็จะสร้างแรงผลักไปสู่คนที่อยู่ใน ecosystem ของเขาได้ค่ะ
Key Success Factor หลักๆเนี่ยเราจะอยู่ที่ในเรื่องของ 3P ด้วยกัน คือด้านแรกเป็นเรื่องของ people ตั้งแต่ระดับผู้บริหารระดับสูงที่ให้การสนับสนุนพนักงานทุกระดับที่ร่วมมือร่วมใจสร้างกันออกมานะคะ ในด้านของ process หรือว่ากระบวนการทำงานที่เราพร้อมอกพร้อมใจกันปรับ แล้วก็พร้อมใจกันสร้างให้มี check and balance ให้มีกลไกในเรื่องของการดูเรื่องคุณธรรมและความโปร่งใสการต่อต้านคอร์รัปชันนะคะ และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดค่ะ participation หรือการสร้างการมีส่วนร่วมทั้งภายในองค์กรเอง แล้วก็ภายนอกองค์กรเองค่ะ
สำนักงานให้ความสำคัญกับงานทางด้านพัฒนาบุคลากรนะคะ ที่ผ่านมาเรามีการพัฒนากิจกรรมอย่างต่อเนื่องให้พี่น้องเนี่ยได้มีการทำกิจกรรมร่วมกัน เป็นการนำคนดีของเราเนี่ยไปพัฒนาเพื่อให้สังคมเนี่ยน่าอยู่มากขึ้นค่ะ
การที่สำนักงานก.ล.ต.มีการบริหารงานที่ยึดหลักคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาล มีผู้นำซึ่งเป็นแบบอย่าง และส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างคนดี คนเก่ง คนกล้า ให้เกิดขึ้นในสำนักงานก.ล.ต.ทำให้สำนักงานก.ล.ต.ได้รับรางวัล องค์กรคนดีประจำปี 2566 ซึ่งสำนักงานก.ล.ต.ก็จะมุ่งมั่น และจะทำในกิจกรรมในสิ่งที่ดี เช่นนี้ต่อไปอย่างต่อเนื่องครับ
เราจะก้าวไปด้วยกัน สร้างสรรค์คนดี คนเก่ง คนกล้า สู่สังคม